คนบันเทิงแห่ร่วมแสดงความยินดีเพื่อนสุดภูมิใจปู่ไพวงษ์คุณพ่อหวานใจ ก็ร่วมคอมเมนต์ยินดีด้วยกลางไอจีหลังนางเอกสาวมิ้นท์ชาลิดาประกาศข่าวดี นางเอกสาวมิ้นท์ชาลิดาโพสต์ภาพในชุดครุยสวยสง่าพร้อมแคปชั่นแจ้งข่าวน่ายินดีด้วยว่า จบโทแล้วจ้าพรุ่งนี้เรามีนัดกันนะคะ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมปริญญาโทจ๋าชาลิดาจบแล้ว คุณพ่อของหวานใจภูผาเตชะนรงค์อย่างคุณปู่ไพวงษ์ของน้องปีใหม่ก็คอมเมนต์ร่วมยินดี congratulation รวมทั้งพี่สาวหวานใจคนในครอบครัวของบ้านแฟนหนุ่มก็ร่วมยินดีเช่นกัน ขณะที่คนบันเทิงจำนวนมากที่ร่วมยินดี อาทิ นนกุล หน่อยบุษกร นกจริยาหรือใหม่ดาวิกาเพื่อนซีก็คอมเมนต์ร่วมยินดีสุดภูมิใจในตัวเพื่อนด้วยว่า so proud of you my friend I know you work so hard for this and it's paid off congratulations for your success see you soon เป็นต้น โดยล่าสุดวันนี้ วันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน หกสิบหกก็มีภาพแฟนคลับและคนสนิทที่หอบดอกไม้และของขวัญไปร่วมยินดีกับสาวมิ้น ซึ่งเรียนจบระดับปริญญาโทหลักสูตรธุรกิจเทคโนโลยีและการจัดการนวัตกรรม สหศึกษา จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยหลังจากคว้าปริญญาตรีจากคณะ ไอ บี เอ็ม บริหารธุรกิจระหว่างประเทศ มหาวิทยาลัยสแตมฟอร์ด